มะเขือลายหายากหนักเนาะค่ะ ลูกโดด เดี๋ยวไม่ต้อง สวัสดีค่ะมื้อนี้ครัวอีสานจะพามากินแกงเมี่ยใส่บักเขือ <laughs> อ่อมเนื้อใส่บักเขือนัวๆค่ะ ใส่ใบอัน ผักชีลาวนะคะ แล้วก็เนื้อติดมันโอ้สุดยอด มีแจ่วด้วย มีแจ่วนำค่ะ แล้วก็มีข้าวเหนียวขาดบ่ได้มาบ่อร่อยยายห่างจ้ำน้ำก่อน อืม นัวมาก แล้วก็จ้ำแจ่ว จ้ำแจ่ว แจ่วพริกดิบ ใส่มะเขือเน้นๆ อือหือ เนาะนัวมาก อยากกินมานานแล้ว มะเขือเมืองนอก มะเขือลายหายากยากน้องค่ะ อื้อหือ ลูกโดด นัว สุดๆ เบิ่งน้ำเขาเลยค่ะพี่น้อง นัวระดับสิบ อื้อหือ เนื้อติดมันนุ่มมาก ไม่เหนียวเด็กน้อง อื้อหือ ใบบักกูดชีไปเรื่อย ชีลาว มะเขือ อื้อหือ จ้ำแจ่ว อืม อืม บักพริก แจ่วไม่ต้อง ถ้าใครเออไม่กินเนื้อก็ อ่อมไส้หมูไส้ไก่ก็ได้ค่ะพี่น้องแซ่บคือกัน อืม อ่อมแบบลาวๆ แซ่บมาก ผักชีกับผักชีมาจากบ้านเรานะ มันยังหอมค่ะพี่น้อง เนื้อเปื่อย นะ เนื้อติดมัน อืม นัว จักสีฟ้าไปใช่ หิว หิวค่ะพี่น้อง ข้าวหมดติด ใส่พริกอันนี้พอดีเลยค่ะ ทั้งตำใส่ทั้งใส่เป็นหน่วย แซ่บ ลูกโดด อืม จุก แต่ว่าเดี๋ยวจะกินต่อข้าวเหนียวกันยั่ง อันนี้กันยั่งอยู่ในหม้อกันยั่งค่ะพี่น้อง โอเคค่ะสำหรับมื้อนี้กับบ๊ายบาย สวัสดีนะคะแซ่บๆคือเก่าค่ะ